สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับโนสตาคารถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูรถกระบะ 4 ประตูที่เรียกว่าค่าตัวเบาที่สุดของที่ร้านกันบ้างดีกว่านะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว 2.5Z นะครับ นี่เป็นตัวสูงด้วยนะครับ ก็คือ Hi-lander นั่นเองนะครับ คันนี้ปี 2013 นะครับทุกคน แล้วก็ราคาค่าตัวน้องนะฮะเนี่ยคนนี้เขาอยู่ที่ค่าตัว 459,000 นะครับ แต่ใครดูคลิปนี้มาลดไปเลย 30,000 บาทนะครับ ทุกคนเหลือ 429,000 เท่านั้นยังไม่พอฟรีประกันภัยชั้น 1 ไปอีกนะครับ นี่ 84 งวดนี่คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองใครกำลังหา 4 ประตูนะฮะแล้วก็ได้เป็นตัวสูงนะครับ นี่แบบนี้สวยๆนะครับ ก็รอดูคลิปนี้ได้เลยผ่อนอยู่ 8,000 กว่า และฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็คือมีงบเนี่ย 1,000 บาทนะครับ สามารถจองรถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฟรีให้หมดทุกค่าใช้จ่ายเลย ใครสนใจก็แคปไว้ได้เลย คันนี้สภาพอะไรเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพามารับชมกันรอบคันเลยดีกว่านะครับ เอาอย่างแรกกันเลยในส่วนของโฉมด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่จะได้เป็นในส่วนของไฟหน้า Projector มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนโอ้โหดูสวยมากนะฮะหน้าตัวนี้แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับก็จะมีตัดหมอกด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว 2.5Z นั่นเองนะฮะแล้วก็ใครอยากได้เครื่องยนต์ 2,500 เนี่ยตัวนี้ก็คือแบบว่าเป็นรถที่ขับดีขับแรงนี่คือเอาไปลุยได้ทุกพื้นที่แน่นอนนะฮะแล้วก็พิเศษนะครับคันนี้เราใส่ในส่วนของเป็นแม็กขอบ 18 ไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวสูงนะครับนี่เป็นตัว Hi-lander นะฮะตัวนี้จะมีในส่วนของที่พักเท้ามาให้นะครับก็คือแบบโอ้โหรถสูงใหญ่เลยขับไปเที่ยวน้ำตกอะไรพวกนี้กำลังเครื่องก็เยอะนะครับ เครื่อง 2,500 นะครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันหน่อยนะฮะว่านั่งกันเป็นครอบครัวเนี่ยก็คือแบบกว้างมากๆเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใครที่แบบว่าเน้นไปกันหลาย ๆ คนอยากได้กระบะพร้อมลุยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ พวกที่พักแขนนะฮะที่วางแก้วน้ำเนี่ยพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆก็คือใช้งานได้อยู่ครบเต็มระบบเลยนะฮะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สายไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ นี่ใช้บรรทุกของได้นะครับลองให้ดูกันนิดนึงนะครับ ตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังสภาพก็ยังถือว่าโอเคนะฮะ ใช้งานได้นะครับ ไม่มีรั่วอะไรตรงไหนนะครับ ทุกคนก็ใช้ขนของได้ด้วยเอาไว้ไปตั้งแคมป์กันนี่ขนตรงขนเต็นท์ขนโต๊ะอะไรพวกนี้สบายเลยนะครับ เป็นตัวสูงด้วยนะครับ แบบว่าลุยได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนี่นะครับ จะมีค้ำมาให้อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูเท่ใช้ได้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เป็นตัว Z นะฮะนี่ตัวนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวดูด้านข้างกันต่อนะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของตัวด้านในกันด้วยนะครับ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่และมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวมาต่อในส่วนของด้านในนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดู เลขไมล์กันก่อนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะนี่เดี๋ยวรอโหลดมาแป๊บหนึ่งนะครับรถสตาร์ทนี่นะฮะโอเคคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 154,464 นะครับรถปี 2013 นะครับผมว่าก็ไม่ได้ถือว่าเยอะจนเกินไปนะครับเรียกว่าพอดีพอดีกับปีรถอยู่นะครับสำหรับเจ้าเลขไมล์คันนี้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีวิทยุมาเรียบร้อยนะครับเดิมๆมานะฮะตรงนี้ก็จะมีหน้าจอมาเรียบร้อยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วด้วยนะครับแผ่นซีดีก็ยังใส่ได้อยู่นะฮะถ้าใครมีแผ่นซีดีก็เอาไว้ใช้ได้นะครับแล้วก็แอร์เป็นแบบทั่วไปนะครับ manual ปรับมือนะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็น manual นะครับก็ยังเป็นแบบ 5 speed อยู่นะครับใครคุ้นเคยแบบนี้อยู่แล้วก็โอเคตอบโจทย์แน่นอนนะครับมีจอมีบลูทูธอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับสายไปเป็นครอบครัวผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เราย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็เป็น Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว 2.5Z นะครับเป็นตัว DVD นะฮะก็คือมี DVD มาด้วยแบบนี้ แล้วก็ได้เป็นกระบะ 4 ประตูนะฮะตัวสูงนั่นเองนะครับ Hi-lander นะครับลงแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาหน้าร้านนะครับปกติอยู่ 459,000 บาทนะครับแต่ใครดูคลิปนี้มาลดไปเลย 30,000นะครับเหลือ 429,000 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนบอกเลยว่าราคาดีๆนะครับแถมฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายนะครับคือสามารถจองจัดจบเนี่ยรับรถไปเนี่ยใช้เงินแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับจัดผ่านนี่เราคืนให้ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากได้เจ้าคันนี้นะครับสามารถแคปไปรับโปรกันได้เลยนะครับแล้วก็ทักมาได้เลยนะฮะได้ที่ Line แอดหรือจะโทรเบอร์โน้ตก็ได้นะครับที่เบอร์ 0909976129 นะครับสนใจก็สามารถแคปแล้วก็ทักโน้ตมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ